ร้อยเรื่องไทยแลนด์ รู้หรือไม่ว่าปลาตะเพียนสานหลากสีสันที่พบเห็นกันทั่วไปตามร้านขายของที่ระลึกหรือของแต่งบ้านนั้นมีต้นกำเนิดอยู่ที่อยุธยานี่เอง สันนิษฐานว่าผู้ที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกคือกลุ่มชาวไทยมุสลิมที่ล่องเรือขายเครื่องเทศและอาศัยอยู่ในเรือจึงมีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำจนเกิดเป็นแรงบันดาลใจและสานปลาตะเพียนขึ้นโดยใช้วัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นเช่นใบมะพร้าวใบลานซึ่งต่อมาปลาตะเพียนสานก็กลายเป็นที่นิยมเพราะคนในสมัยก่อนเชื่อว่าปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์จึงนิยมสานและนำไปแขวนตามที่ต่างๆจนมีการทำขายเป็นอาชีพและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันและนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์